สวัสดีค่ะนักเรียนทุกๆคนในวันนี้เป็นการเรียนวิชานาฏศิลป์ออนไลน์นะคะนาฏศิลป์ออนไลน์ by คุณครูหนึ่งฤทัยในวันนี้ค่ะเป็นการเรียนสำหรับนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่3นะคะในวันนี้เราเรียนกันเป็นสัปดาห์ที่14แล้วค่ะ เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะนั่นก็คือหลักการจัดการแสดงละครค่ะซึ่งต้องอาศัยหลักสำคัญในการคัดเลือกการแสดงละครซึ่งจะต้องให้มีความสอดคล้องกับประเภทของงานได้โดยมีหลักการดังนี้ค่ะ หลักการจัดการแสดงละคร 1. การแสดงต้องมีความถูกต้องชัดเจนทั้งในเรื่องของเนื้อหาสาระแนวคิดการบอกเล่าเรื่องราวอีกทั้งต้องแสดงให้เห็นถึงวัตถุประสงค์ของการแสดงด้วยค่ะ 2. แนวคิดหรือคุณค่าอันมีประโยชน์ต้องการสื่อสารให้ผู้ชมได้รับทราบความสวยงามความเหมาะสมขององค์ประกอบต่างๆค่ะ 3. เลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ที่มีความคุ้มค่าและเหมาะสมค่ะ 4. คุณภาพของผู้แสดงทั้งการใช้เสียงท่าทางและสีหน้าต่างๆค่ะ หลังจากเรียนเสร็จแล้วอย่าลืมทำแบบทดสอบในโปรแกรม Google Form กันนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ